เอามื้อนี้อาจารย์เวยาได้มาพ้อบ้าน มาเยี่ยมยามถามข่าวบ้าน คุณแม่สุภาพน้อยดาวเทียม เป็นหมอลำระดับปรมาจารย์รุ่นบรมครูพุ้นละ อยากก็เลยมาแวะเล่นมายามอยู่เมืองพลนำกัน บ่เห็นลาวจักเทื่อ เอาก็เห็นนี่แหละตัวจริง <laughs> เห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์ แล้วอยากมาถามคุณแม่ว่า ผมกำลังศึกษาเรื่องวาดลำอีสาน วาดลำกลอนอีสาน ว่าวาดลำกลอนเนี่ยมันคืออีหยัง ลองให้ความหมายให้ผมฟังหน่อย เป็นหยัง มันเป็นจั่งใดวาดลำกลอนในความคิดของคุณแม่
วาดลำกลอนจั่งผู้ข้าแม่สุภาพดาวเทียมนี่ก็ วาดจังหวะพุทไธสง เรียนลำมาเขาเอิ้นจังหวะพุทไธสง
วาดลำคือจังหวะพุทไธสง
กับอีกอันหนึ่งเขาเอิ้นจังหวะ
อ๋อ
วาดลำ วาดแข่งกลอนซ้อนวาดก็ไปจั่งหนึ่ง แข่งวาดนั่นวาดนี่กันก็ไปจั่งหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้จังหวะพุทไธสง
ครับ
มันบ่คือจังหวะอุบล จังหวะอุบลกับช้ากว่าพุทไธสงแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ช้า จังหวะพุทไธสงนี่มันเร็วติแม่
จ้ะ บ่ พุทไธสงมันอยากจั่นเขาแน่
จั่นเขาแน่
เร็วแน่ ปานกลาง
อ๋อ ของคุณแม่นี่ลำวาดพุทไธสง
จ้ะ พุทไธสง
มันลำจั่งใดพุทไธสง ลองสาธิตจักก่อน มันว่าจั่งใดซะ เอาเริ่มแต่ลำหยัง เอามันลำทางสั้นก่อนเนาะ
ลำทางสั้น จังหวะพุทไธสง
เอามันว่าจั่งใดจังหวะพุทไธสง
สมมุติว่าผู้ข้าเป็นคนจ่อยเนาะ
เอา
อาจสิเกี่ยวก่อนจ่อย
เอา
ฟังเด้อวัน อย่ามากวนคนจ่อย อย่ามาตีละว่าข่อยคนน้อยจ่อยบาง จ่อยรูปร่างสะนอแนวอิน จ่อยในอินตาแปงแต่งลงมาไว้ ไปลำใสละคนจังแซวแซวมาเบิ่ง มาเด้อพี่มายืนอยู่ครึ่งหันไหลล้านขาตัว จ่อยละบ่มัวเป็นโสดยังดีบักเนาสียังตึงจ่อยตามตัวข่อย ถึงว่าตัวนางน้อยแต่ใจนางมันใหญ่ โอนเดมพี่บ่มีไผสู้ได้ใจข่อยทอผู้ บอกให้รู้ว่าข่อยจ่อยนำหยังจังไปฟังแซวแซวเอวก่อนลำฝนจนได้คอนเดาเวงหมดแฮงลาเมื่อย โอ้ย คนเฒ่าเนาะ อายุก็หลายแล้ว จังมาพ้อกันเนาะ
โอ้ย ลำได้ปานนี้ก็ดีนะครับ
โอ้ย คือเห็นแต่เป็นสาวเด้เนาะ
ครับ อันนี้คืออัน
เป็นสาวจังหวะจัดคักกว่านี้อีกเด้
ครับ
กำลังดีเนาะ อันนี้เขากำลัง
เอา อันนี้วาดพุทไธสงมันว่าไปจังซี่
ว่า
อันนี้เขาเอิ้นลำหยังก็ลำทางสั้นบ่เนาะ เกี่ยวสั้น
เกี่ยวจ่อยก่อนจ่อย
เกี่ยวก่อนหยังไปว่าติ
แก้ไปสั่นตัว
มันมีสั้นแล้วมีลำทางหยังอีกบาดเนี่ยเนาะ
ลำทางยาว
ลำทางยาวมันคือกันบ่
ลำลอง
ลำยาว ลำลอง คือกันสุวาดบ่ ลำ เอา ลองลำยาวพุทไธสงมันว่าจังได๋ว่าลองดู
ลำลองลำยาวก็
เอาจักก่อนดู
โอ้ย วาสนาสุภาพน้อยสิลอยหน้า ใส่ผู้ใด คนงามเอ้ย เอ้ย เอ้ยนาง เอาล่ะคุณแม่เอ้ยฉันอยากพลานาบันสังขารคนมันบ่เที่ยงแม่ใหญ่เอ้ยเปิดเอียงเอียงไว้ใส่หันไปอยู่บ่เศร้าเพราะตัณหาอุดเอามันให้กลัวกองไฟ วัฏวนเวียนวัดมันจองดึง คือบ่วงตัณหาพ่วงดึงนาวสายยาวเลี้ยวผัดจองคือกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหามันเป็นเสือกผูกข้องดึงไว้กะบ่ไหววัฏวนนั่นละมาจองไว้คือบ่วงให้เฮามองสังขาราอนิจจาเป็นแนวมัดถาดเท่าให้เพมังตัณหาเป็นแนวสั่งตนตัวให้ควบคู่อนันตาเป็นเครื่องอยู่เพมังมุนตาไลถึงสีล้อมว่าไว้คือวิเศษยายำยังกะเพพังหักเปื่อยไปขั้นถึงมือให้หาแนวมาซื้อปุนแปงนอผัดเปลี่ยนองค์พระพุทธเพิ่นเตือนให้คอยปลดคอยแก่ยังสิพ้นบ่วงกามสถานท่องที่ขามนั้นได้แก่ท่านศีลมีแนวดึงแนวมัดมันจังเป็นเนาะเฮือไรบ่แม่นเฮือลำไม้ลอยทะเลน้ำแจงบ่แม่นเฮือลำแข็งอันเฮาขี่ข้ามน้ำกลางแก่งแม่นาทีเฮืออันนี้เพิ่นเปรียบใส่ทางธรรมทาน้ำไม้นั่นละเป็นตัวเฮือเอื้อนแข็งผ้ามุมศีลละไม้คือไม้มาเป็นขันตัวเฮือบ่อนเฮานั่งภาวนานาไม้นั่นละเป็นไม้ยังแม่นสิลึกและตื่นผ้าขามกะบ่โจมไหลแต่ไปบ่มุมเพราะเสือกจองดึงขาตัวตัณหาอวิชชาตัณหามันจองดึงนอไปเรื่อยเพิ่นจึงว่าหักลูกคือเสือกผูกคอพานาแม่ใหญ่หักเมียคือปอผูกศอกตัณหาหักเขาของคือปอกสุบตีนปีนก็ปีนบ่ได้เพอเฮานั้นเป็นห่วงหลาย ไปสำนีเนาะอันนี้ลำเขาเอิ้นลำลองลำยาว
อืมเอ ออันนี้เขาเอิ้น ลำยาวมีหยังอีกบันว่าลำก็จังสุดท้ายมันเต้ยติ
อันนี้ก็เต้ยไปจังนึงเต้ยก็มีหลายจังหวะเด้ฮะนี่
อ๋อเอาเต้ยมันว่าจังไดเต้ยเอาว่าลองเบิ่งดูเอาจักกรก็ได้
โอ้ผู้เฒ่าเศร้าตัวนี้เนาะ
บ่เอาหลายก่อน
แต่ว่าก็ลำอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยไปตามผู้เฒ่าละเนาะ
อืม เอาจักกรก็ได้ <laughs> เอา
บ่ได้ตั้งหลักจารวิทยาเพิ่นก็มาจับจูดเอา
<laughs> บ่เจือดอก
ผมก็บ่ได้หวีซะแล้วล่ะกวดเอาซั่นตัวบัดนี้
บ่เป็นหยังงามคือเก่าล่ะคนผู้งามเอาเต้ยหรือว่าจังไดเต้ยอ่ะมันว่าจังได
อยู่บ้านนอกเขาในสวน กันเต้ยทั้งสั่นเขากะ
อืม
จังว่านั้นพี่ชายเอ้ยนางสิลองลำเตยลำเลยเตยเขาใส่ผู้บ่าวใหญ่มายืนข้างหันตามานใส่พระนางเม่นพี่ว่างเมียเขาเมียเดิมนั่นแล้วหรือบ่ตาพี่วันนี้เม่นกะโด เมียพ่อนั่นเหตุจังใดแม่นไผแม่นไผข้างนั้นยืนอยู่สั้นนั้นอุ้มลูกอ่อนอ่อนสันเดหาเมียพี่หูระวังไว้แม่นแนวหูสุนาแฟนนามีมีนาเมียพี่มาทางหลังกับบ่หูทำเจ้าชู้ระวังไม่คอนกลับไปนอนระวังเอาไว้แลนแต่ยายอยากไก่เศร้าบ้านมาสงสารเบาเครือได้ป่าลักนี้เมียว่าเป็นบ่าวตัวสาวหมอลำว่าเป็นห่างว่าเป็นห่าง
เออ เฮ้ ยเสียงดีจะคือเก่าเนาะคือ
อันนี้แม่นเตยทั้งสัน เขาเอิ้นเตยทั้งสันคันเตยพม่าก็ไปจังหนึ่งได้บัดนี้
เสียงดีครับ เอา มีอีกที่บ้านเนี่ย
เตยพม่า
เอามันว่าจังไหนเตพม่าว่าเบิ่งดูอืม
มันหลายแบบหลายวาดมันหลายวาดหลายเตยพม่าวันต่อไป
อืม อืม เอาเตพม่ามันว่าจังไหนว่าดู
อันเตยพม่า หัวใจน้องฝากไปมอนให้พี่นุ่นนอนทุกคำทุกคืนหัวใจน้องฝากไปมอนให้พี่นุ่นนอนทุกคำทุกคืนฝากแก้มหอมละรื่นไว้กับลมจะหายใจโปรดพี่ลุมส่วงในกระน้องบางเสียคนดีนั้นฝากดวงใจเอาไว้เสียพี่ไปสอนสวมสวงในไปสอนสวมสวงใน องค์อามกาไรดูไปดูไปสดทรงหล่อเหลา องค์อามกาไรดูไปดูไปสดทรงหล่อเหลาหากได้เป็นคู่เคียงเงากอดเรากอดเราให้เราค่ากันนั่นกอดจุดนั้นเป็นวันเดียวกันนาฉันบ่ไร ลืมพี่2,000 ปีนั่งกะสีต่อบ่ได้อายสนอสักนี่สิตายทิมนั่นแม่นบ่อนแห่งนั้นละนานวันนาหางตาซ่อนแลซ่อนเหลืองผู้สาวเบิดเมืองสิตายย้อนผู้สาวอ่อนซ่อนผู้ดีนาผู้ดีนา
เอ้ยเสียงดีคือเก่าเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นเต้ยพม่า
เออ
โอ้ยคือทอดเสียงแต่เป็นสาวเด้พี่น้องเอ้ย
ครับครับครับเอ้ยเนาะมวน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 
เสียดายเท่านี้จากเสีย
เอ้ยมวนคักมวนคัก
อันนี้เขาเอิ้นลำก่อนธรรมดามันมีลำสั้น
อืม
ลำยาวลำยาวเขาเกิดลำลองนั่นล่ะ
โอ้ครับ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 แม่ครับ
ลำลองแล้วก็เตยเตยมันก็มีเตยพม่าเตยสั้น
อื มอืม
มีเตยสองสามอย่าง
เออ หลายอย่างอืมครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่อาจารย์วิทยาอาจารย์วิทยามาเยี่ยมยามถามข่าว
ครับแม่ครับ <laughs> ได้ยินแต่อยู่ในวิทยุ
บ่ถิ่มกันนะถามข่าวถามข้าวหากัน
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับครับอืมครับ
ลำก่อนธรรมดา ขอบคุณหลายๆที่คิดพ่อ
แม่สมือแม่ก็ยังล่ำอยู่เนาะ
ลำอยู่ไปเรื่อยๆเดินสายบุญแปลงสันละ
ครับ ครับครับครับขอบคุณหลายๆเด้
ไปตามผู้เฒ่าไปสันละ
อ พี่น้องแฟนครับมาล่ำพิยาจากได้คุณแม่ไปล่ำไปยังกันนี่ละมาอยู่บ้านหนองแวงเนาะแม่เนาะ
อยู่บ้านน้องแวงคุมน้องแวงนี่ละซอยลงแก๊สลงขาสัตว์
บ้านหนองแวงเฮาตัวกำแพงอยู่นี่ ครับ มื้อนี้อาจารย์วิทยาขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อแต่ความรู้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ